สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสตอรี่ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันนะคะ หลังจากเลขออก มีผู้ใดถืกเลขกันบ่ค่ะ นานาก็ซื้อไว้อยู่เลขนะ ซื้อไว้แต่เลขลอตเตอรี่ ซอยเหลือแต่รัฐบาล แต่บ่ได้ซื้อของเอกชน มันก็เลยถืกเลขแล้วก็เลยบ่ได้เงิน กาคันผู้ใดมีโชคมีดวงก็คือสิถืกกันอยู่เนาะค่ะ กาคันไผบ่ถืกงวดนี้กางวดหน้าก็เอาใหม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องนี้ก็คือสิมีแต่ความเฮงความรวยกัน กาเมื่อนี้นานามาพ้อก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากคือเก่าค่ะ เป็นเลขเด็กน้อยเขียนให้ เพิ่นบอกว่าเป็นร่างทรงปู่อือลือมาเทียมว่าซั่น เป็นเด็กน้อยชื่อน้องอาชิ เขียนให้กะเลข 15 แต่นานาก็บ่เชื่อว่ามันสิเป็นเลข ก็เลยว่าเบิ่งไว้ให้ก่อน ก็เลยว่าเห็นมันเข้าแล้วก็เลยว่าเอามาฝากอัน FC ค่ะ เดี๋ยวนานาก็สิมีเลขขึ้นให้เบิ่งหลังจากจบคลิปค่ะ เดี๋ยวกาไปเบิ่งกันเนาะค่ะ ก่อนสิมาเบิ่งหรือว่ามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลข กาฝากคำเตือนจากทางช่องก่อนค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางในการหาตัวเลขมาฝาก บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายค่ะ กามีเลขเด็กน้อยมาฝาก แล้วก็งวดนี้ก็สิตามเลขลับเมืองนอกให้อยู่ค่ะ เลขลับเมืองนอกก็เข้ามาแล้วหกงวดติดแล้วค่ะ นานาก็คิดว่ามันสิบ่เข้าอีกไหม มันก็เข้างวดนี้ก็ได้ คันผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นานาได้เด้อค่ะ คันถ้ากดไลค์กดแชร์ก็ให้ถืกรางวัลทุกผู้ทุกคน ให้ติดตามช่องนี้ก็ให้มีแต่ความเฮงความรวยกัน เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวนานาสิมีอันรูปเด็กน้อยเขียนให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เบิ่ง เอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ